สวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับวันนี้อยู่กับผมไอ้นะครับ วันนี้เราจะมาดูอัปเดต หนึ่งจุดสิบห้า Blox Fruits กันครับ ใครพร้อมแล้วไปดูกันเลยไป อัปเดต หนึ่งจุดสิบห้า จะเป็นยังไง เสียงเพลงก็ ดีเหมือนกันนะครับ เหนือน่าจะเป็นที่ใหม่ครับ น่าจะเป็นบอสตัวอะไรครับผม โอ้โห อันนี้ที่โดฟานี่ว่าครับผม เออ ทำไมโดฟาเปลี่ยนไปหน้าใครน่ะ เอ้ย อันนี้อะไรครับผม อันนี้เป็นไป เออ อันนี้ตรงไหนนะ อาวุธใหม่ๆนี่หว่าครับ เยอรู้ขาว อาวุธใหม่ครับผม เมืองใหม่ เมืองใหม่ครับโคตรสวยเลย อันนี้น่าจะเป็นเมืองใหม่ พื้นที่โล่งดีเอาไว้ พี วี พี หนุกดีครับ อาวุธใหม่ ถ้ามันมาแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาให้ดูนะครับ เมืองใหม่เดี๋ยวผมก็ไปครับ อันนี้ที่ใหม่ อันนี้ตรงเมืองใหม่ปะครับ น่าจะเป็น อัปเดตคาเฟ่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้เป็น ใครใครต่อสู้กันไม่รู้ ด้วยดาบโยรุสีขาว ผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับ มาดูกับท่านผู้ชมแต่เพลงเพราะดีครับ อุ้ม อุ้มแล้วก็ยังไงต่อวับลงไปในดิน เอ้ย ผลใหม่วันนี้ครับผม เหมือนผลใหม่เลยครับ เอ้ย ดาบนี่หว่าครับ อุ้ม ดาบเคียว ผมเห็นเขาบอกว่าจะมีผลใหม่นะครับ น่าจะเป็นผลอะไรเนี่ยแหละครับ
ตอนนี้ตอนนี้
อันนี้เป็นดาบ ผล ปึ๊บ คอมโบ ปึ๊บ ปึ๊บ คอมโบ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี
ปึ๊บคอมโบ
้
คอมโบ ปึ๊บ คอมโบ ปึ๊บ
พ่อ
กระโดด ชาร์จ คอมโบ
ผมผมผม
ปึ๊บ ปึ๊บ ฟัน ฟัน พุ่ง คอมโบ Blox Fruits นะครับ เออ
ครับ
อีกประมาณ กี่วันผมก็ไม่รู้นะครับ อืม ผมว่าอีกหลายวันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ลิงก์แคปชั่นที่เขาบอกว่าอีกกี่วันจะอัปเดต คุณผู้ชมหาช่องนี้แล้วคุณผู้คุณผู้ชมก็หาคลิปนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าเมื่อไหร่จะอัปเดตนะครับ มาดูที่ตรงนี้ได้ครับผม กดเข้าไปแล้วเขาจะบอกว่าอัปเดต อีกกี่วันจะอัปเดตครับผม ที่เรา นี่ครับ อีกประมาณ สองวันสิบแปด ชั่วโมงมั้งครับ อีกสิบแปดชั่วโมงกับอีกสองวันแล้วก็สี่สิบหกนาที นะครับผม ถ้าเรากดไปตรงหน้านี้นะครับ มันก็คือจะเข้าเกมให้เราเลยแต่มันไม่เข้าตรงหน้าอัปเดตตรงนี้นะครับ น่าจะอัปเดตเกี่ยวกับโลก สองนะครับ มีมีดใหม่ มีปืนใหม่ด้วยไหมครับ เป็นธนูครับ เท่าที่ผมเห็นนะครับ
รู้ได้ไง
เออ
วะ
บ่ายนะครับท่านผู้ชม ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกนะครับ บ่าย
สวัสดีครับ